โอเคครับยังไงก็กราบขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ MamMoth YTJ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกแนวทางนะครับสำหรับสายฟรีและงบน้อยนะครับทำยังไงนะครับให้อยู่รอดถึง patch ปัจจุบันและ patch ต่อๆไปได้นะ จริงๆนะครับผมก็เกือบจะเป็นสายฟรีนะครับ ก็มีเติมไปนิดนึงนะ แต่ไม่ได้เติมเยอะครับ เติมไปประมาณสัก200ได้นะครับ เกมนี้ไม่เยอะนะครับ ก็อยากลองสุ่มเล่นนะครับคือต้องหักห้ามใจเอาไว้นะครับ เพราะช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยเติมเกมอะไรมากมายละส่วนมากจะเก็บไว้ซื้อเกมใน Steam มากกว่าครับ เล่นแบบสนุกๆนะครับ โอเคครับ ก็คงจะรู้กันดีนะครับ การอัพ patch ล่าสุดมานี้ก็หลายคนก็คงจะแบบเซ็งๆเบื่อๆนะครับ เพราะว่าของนั้นเริ่มหายากแล้วก็มันไม่เชิงยากนะครับ คือมันขายได้น้อยนะครับ แล้วของก็ถูกด้วยครับ เราก็ทำให้เราหาเจม ได้น้อยมากนะครับสำหรับราคาหินและราคาหลายๆอย่างครับ ดาบเดิบตอนนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตเลยนะครับก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของผมแล้วกันนะครับสำหรับตั้งแต่เริ่มเล่นมาเลยนะครับ ก็คือแค่มาเล่าสู่กันฟังหรือว่ามาแนะนำแล้วกันครับ เพราะว่าแนวทางแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ฟังไว้อาจจะไปปรับเปลี่ยนของตัวเองได้ครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยนะครับสำหรับผมนะครับก็อาจจะมีลงดันนะครับ ก็ไม่ได้ลงดันแบบมากครั้งนะครับ เพราะในการลงดันแต่ละทีนะครับบางทีมันก็ขาดทุนนะครับ ต้องดูเป็นช่วงๆด้วยนะครับ บาง patch เราลงไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ หรือว่าบางดันเราลงไปเนี่ย มันก็ไม่ work นะ มันไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะครับสำหรับใบ craft ในแต่ละดันนะครับ ช่วงนี้มันต้องแบบยังไงอ่ะมันต้องดูดันนะครับ เราจะไปลงเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว เพราะว่า ไอ้เงินเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับไอ้เงินทองเนี่ยมันเมื่อก่อนมันอาจจะหาง่ายนะครับ แต่สำหรับ patch นี้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เจมก็หายากพอสมควรนะครับ แล้วก็พวกดาบอะไรพวกนี้นะราคามันก็ลงไปพอสมควรนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะ พอรู้แล้วคือจะบอกว่าราคามันก็แพงเอาเรื่องนะครับ แล้วกับเงินที่เราได้มาเนี่ย เงินทองที่เราได้มาเนี่ยมันน้อยมากนะครับ แทบจะหายไปเกือบ 90% เลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งที่เราต้องระวังในการลงดันไปอย่างมากเลยครับสำหรับผมนะครับตอนนี้นะสำหรับการลงดันนะครับ คืออาจจะลงนะครับทุกวันแต่คือเป็นดันที่ทุกวันที่ผมจะลงก็คือจะเป็นพวก130นะครับ ที่จะอาจจะซื้อมาลงดันบ้างนะครับ ส่วนแมปอื่นๆนะครับ เราก็อาจจะมีแบบไม่ได้ซื้อนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ จะเป็นฟาร์มเองมากกว่าครับ ก็คือสำหรับผมนะครับผมก็จะปล่อยฟาร์มไว้นะครับ ประมาณสัก12หรือว่า24ชั่วโมงอาจจะนะครับ แต่บางวันบางอาทิตย์อาจจะไม่ได้ปล่อยก็มีแทบจะไม่มีเลยดีกว่าครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับ ผมก็จะแบบปล่อยฟาร์มเลย ปล่อยฟาร์มแบบ12ชั่วโมงขั้นต่ำต้องมีนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยซื้อพวกเศษ craft เนี่ยมา craft เองเท่าไหร่ครับ ก็จะมีหลักๆ ก็จะเป็นแค่130เท่านั้นนะครับ ที่ผมจะซื้อมา craft เองเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือผมลงดันปล่อยฟาร์มเนี่ย12ถึง24 ชั่วโมงนะใช่ไหมครับสำหรับ map ปล่อยฟาร์มผมก็จะปล่อยฟาร์มอยู่แค่2 map นี้นะครับก็คือปอต้ากับปอนตัสนะครับก็ที่จะได้ของพอที่เราจะมาลงดันนะครับคือผมจะปล่อยฟาร์มไปเนี่ยประมาณสัก12 ชั่วโมงแล้วก็จะได้ของ craft มานะครับแล้วก็ได้อะไรมานะครับผมก็จะไปลงให้หมดเลยนะครับก็แล้วแต่บางวันนะครับถ้าเราได้แบบ130ไอ้บอลต้มนะครับได้เยอะ เราก็จะไปลงอันนี้เยอะหน่อยนะครับส่วน ดันแมลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลพลอยได้ของเรานะครับที่เราจะไปฟาร์ม map นี้นะครับถ้าเราฟาร์ม map ปอต้านะครับมันจะได้แบบ ได้ลุ้นของใบดันอันนี้ด้วยแมลงด้วยนะครับก็อันนี้ก็แนะนำนะครับก็ไปฟาร์มกันได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าคนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ map นั้นพอจะได้ของเยอะอยู่ครับแต่หลักๆที่ผมเลือกปล่อย bot ก็จะเป็นพอนตัสมากกว่านะเพราะว่าเศษ craft เนี่ยมันได้เยอะกว่าครับพวกปอต้าเนี่ยมันก็ได้พอสมควรนะครับก็ผมคิดว่ามันบางวันมันก็ได้เยอะกว่าครับมันแล้วแต่ช่วงบางวันด้วยบางวันมันคนมันเยอะครับมันก็ตรงเนี้ยมันจะได้น้อยนะครับแล้วก็อาจจะมีคนปิด bot ด้วยตรงเนี้ยปิด bot เยอะมากนะครับแต่ดันเนี้ยผมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่โอเคครับอันนี้ก็ผ่านไปนะครับก็ลงดันนะครับแล้วก็ฟาร์มของนะครับต่อไปนะครับก็เป็นของที่ผมลงดันมานะครับของลงดันมาทุกอย่างนะครับผมจะตั้งขายหมดเลยนะครับผมจะไม่ถึงกับหมดดิประมาณสัก 90% ได้นะครับผมจะตั้งขายไว้หมดเลยนะครับคือเรา drop เศษ craft แล้วเราลงดันอะไรไปนะครับเราก็จะขายหมดนะครับส่วนดันที่ผมไม่ได้ลง craft นะครับหรือไม่ได้ลงหรือว่าไป craft เนี่ยก็จะเป็นดันพวก 95 นะครับแล้วก็ 85 นะครับอันนี้ค่อนข้างจะไม่ลงนะเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับก็ก่อนอาจจะลงนะครับช่วงแรกๆช่วงนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มแล้วเพราะว่าราคาเงินมันหายากนะครับเมื่อก่อนอาจจะลงแบบ500รอบนะครับเพื่อที่จะไปลุ้นมอไซค์เมื่อก่อนแรกๆส่วน105นะครับก็มีบ้างนะครับถ้าเกิดแบบไม่รู้จะลงอะไรจริงๆนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับอาจจะแบบนานๆทีครับเพราะว่าเศษ craft เนี่ยมันก็ drop เยอะอยู่นะครับจะเอาไปขายอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ส่วนหินขาวนะครับหินขาวนี่ผมจะขายไปสัก 50% นะครับก็คือถ้าเกิดได้100ก้อนก็จะขายไปสัก50ก้อนนะครับก็เพื่อที่จะเก็บไว้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไปอัพด้วยนะครับเพราะของที่ผมใช้อยู่นะครับจะเป็นพวกหินนี้มากกว่านะครับหินแดงเนาะเพราะหินแดงเนี่ยผมจะไม่ขายเลยนะครับถ้าผมฟาร์มมาได้ผมจะเก็บไว้ตีบวกทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ขายสักก้อนนะครับจะขายแค่หินขาวนะครับคือขายประมาณสัก 50% ได้100ก้อนคือขายไปสัก50ก้อนนะครับประมาณนี้เพราะว่าบางทีผมอาจจะต้องเอาไปตีบวกด้วยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีบางชิ้นที่ผมยัง ตีเป็นขั้นหินขาวอยู่นะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชุดที่สูงกว่าเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าก็อาจจะทำตัวไปเรื่อยๆครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเด็กนะครับตัวเด็กผมก็จะมีอยู่ประมาณสัก2ตัวนะครับไม่ประมาณหรอก2ตัวเลยดีกว่าครับ ส่วนตัวเด็กนะครับผมก็ต้องทำของนิดหน่อยนะครับให้ตัวที่พอที่จะไปลงดันได้นะครับเพราะว่ามันต้องสำคัญนะเอ้ย มันสำคัญนะครับตัวเด็กนะครับผมคิดว่าทุกคนต้องมีไว้นะถ้าใครที่เล่นในคอมหรือว่ามีโทรศัพท์2เครื่องเนี่ยผมคิดว่าแนะนำต้องมีตัวเด็กสักตัวหนึ่งขั้นต่ำนะครับ2ตัวนี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำไปครับสำหรับผมนะตัวเด็กทุกตัวนะครับผมก็จะเวลสัก169ได้ครับตอนนี้ยังไม่ได้อัพเวลเพิ่มนะครับก็ แนะนำให้เน้นไปที่169ก่อนละกันก็เอาไว้ทำของที่จะพอลงดันแบบดันสักดันที่มันปล่อย auto ได้นะครับก็คือเป็นพวกไลแคนนะครับแล้วก็จะเป็น130นะครับถ้าแบบทำตัวให้มันไหวก็ดีครับถ้าลง130ได้นะครับก็แนะนำนะครับหลักๆตัวเด็กผมนะครับคือจะไม่ซื้อของ craft เลยนะครับจะ craft เองอย่างเดียวนะครับก็ถ้าเกิดสมมุตินะครับเราจะลง130นะครับผมก็จะ craft อย่างเดียวนะครับคือปล่อยฟาร์มนะครับตัวเด็กนี่คือจะปล่อยฟาร์มทั้งวันนะครับถ้าได้ของมาเยอะๆแล้วค่อยไปบอทแบบลงดัน130นะครับเราจะไม่ซื้อเลย พอเราได้ของ craft มานะครับเราก็เอาไป craft แล้วก็ลงดันนะครับนั้นๆที่เราต้องการนะครับส่วนถ้าเกิดเรา drop พวกอย่างอื่นมานะครับอาจจะเป็นแบบพวกเนี้ยอันนี้ผมจะขายหมดเลยนะครับก็คือไม่ craft นะครับเพราะว่าตัวเด็กผมตอนนี้นะครับมัน ยังไงอ่ะมันมีเงินนะครับเงินตรงเนี้ยครับ น้อยนะครับอาจจะมีแค่ตัวละ 100M นะครับน่าจะประมาณนี้ ก็คือถ้าเกิดเป็นดันแบบต่ำๆนะครับที่ ลงแล้วนะครับไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะครับผมก็จะไม่ craft ลงเลยทุกตัวนะครับคือจะขายอย่างเดียวนะครับขายทุกอย่างที่ drop จากปล่อย bot ปล่อยป่านะครับตัวเด็กนี่คือปล่อยป่าแล้วได้อะไรมาที่ไม่ใช่ของ craft ที่ผมต้องการที่จะเอาไว้ลงดันนะครับ ผมจะไม่เก็บไว้เลยนะครับคือผมจะขายเอา gem มาอย่างเดียวนะครับขายหมดนะครับพวกหินขาวหินแดงไม่ว่าจะหินอะไรนะครับจะขายหมดเลยนะครับตัวเด็กผมนะครับจะไม่ได้ตีบวกนะครับคือจะเป็นตัวใหญ่นะครับก็คือเป็นตัวหลักผมอะตัวหลักผมจะตีบวกแทนนะครับมันจะประมาณนี้ครับคือตัวหลักของผมนะครับจะตีบวกทุกอย่างนะครับก็คือสมมุตินะครับตัวเล็กตัวเด็กผมนะครับขายของได้เจมประมาณหนึ่งแล้วประมาณสัก 20,000 หรือ 10,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะตีบวก ชุดของผมนะครับก็คือจะเป็น ของที่ผมสวมใส่ใช่ไหมแล้วผมอาจจะมีของล่อนะครับของล่อพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมีดาบใหญ่อยู่1ตัวนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตีให้แล้วเพราะว่าผมตีไปเกือบครบแล้วนะครับตัวเด็กสมมุติเราต้องการเสื้อนะครับผมก็จะไปซื้อเสื้อของ Warrior มา1ตัวแล้วกันอันนี้สมมุตินะครับตัวเด็กผมขาดเสื้อใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาเสื้อมา1ตัวครับแล้วก็ขาดกางเกงนะครับขาดรองเท้าผมก็จะเอามา3ทั้งหมด3ชิ้นเลยนะครับพอเราได้3ชิ้นนะครับเราจะเอาไปเป็นของล่อหมดเลยนะครับ พอเป็นของล่อหมดนะครับผมก็จะตีให้บวกประมาณสัก13นะครับ13นี่ผมจะเริ่มไม่ค่อยตีแล้วเพราะว่าผมจะตั้งให้ตัวเด็กแล้วแต่บางทีนะครับโอกาสมันมานะครับบางทีแบบแต้มเยอะๆเงี้ยผมก็จะตีไป14 15ก็มีนะครับแต่น้อยนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นที่บวก15นะครับตัวเด็กผมพอผมตีบวก15เสร็จนะครับก็จะเอาของเนี่ยครับไปตั้งขายแล้วก็ตัวเด็กผมก็จะซื้อปกติเลยครับก็คือดึงมาปกติเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็อันนี้ก็เป็นแนวทางลองไปทำดูได้ครับถ้าใครมีตัวเด็กนะครับส่วนพรีเมียมนะครับพรีเมียมตรงนี้ก็จะเป็นแบบผมจะหาเจมมานะครับแล้วก็เติมเองหมดเลยนะครับก็จะไม่มีฟักเงินออกมาเติมนะครับเพราะว่าตัวเด็กผม2ตัวเนี่ยสามารถที่จะเพียงพอต่อการหาเจมมาเติมพรีเมียมของตัวหลักได้นะครับแต่อาจจะบางเดือนอาจจะแบบได้น้อยนะบางทีก็มีนะครับได้น้อยแล้วของมันก็จะแบบไม่ค่อยแบบเติบโตเท่าไหร่นะครับบางทีขี้เกียจเพราะว่าบางวันมันเด้งหลุดบางทีก็ไม่ได้ไปดูนะครับก็ปล่อยมันส่วนพรีเมียมนะครับบางทีผมก็กดซื้อเลยนะครับ 52,000 บางทีก็ไปซื้อในเว็บนะครับก็แล้วแต่นะครับบางทีขี้เกียจประกาศขายนะครับก็กดซื้อเลย ขี้เกียจไปเติมในเว็บมันก็ถ้าเกิดไปเติมในเว็บมันก็ประมาณ400นะครับก็ได้อันนี้มา1อันนะครับก็จะได้2อย่างใช่ไหม ก็จะประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากอันนี้แนวทางก็คือ เป็นแนวทางนะครับก็จะทำวนอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะแบบอาจจะเบื่อๆนะครับของมันอาจจะราคาขึ้นนะครับเราลองไปทำตามผมดูนะครับผมก็สามารถที่จะมีเงินใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับในเกมนะไม่ใช่เงินชีวิตจริงนะในชีวิตจริงนี่ก็เริ่มร่อแร่แล้วครับแต่ในเกมก็ยังพอมีแบบ <laughs> พอยังมีอยู่นะครับก็เปิดนี้ให้ดู1ทีครับ โอ้ my god ครับของดีๆทั้งนั้นครับรอบนี้เฮ้ยอะไรอะ นี่ของ30 วันนะคอสตูมถือว่าดีนะครับได้ขนแมวมา1อันครับ แต่เป็นของที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยแพงนะครับแต่ก็ได้อันนี้มาไว้ตีบวกเล่นๆครับได้อยู่ โอ้ยถือว่าคุ้มนะครับรอบนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี <laughs> เป็นกิจกรรมที่ดีครับได้คีย์เมจมา1วงที่เหลือก็เป็นยาครับแตกยาให้ป่วยแทนไปเลยได้เข็มขัดมานะครับ1 2ยานว่า2อันได้ขนแมวมา1อันนะครับเดี๋ยวไปตีบวกนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่คอมเมนต์มาหาผมทักมาหาผมนะครับว่ารูนใหญ่ทำไงนะครับไอ้รูนเนี้ยช่องเนี้ยนะครับเนี่ย ครับก่อนอื่นเลยครับก็มาบอดี้ไอนะครับก็เมืองแรกเลยนะครับแล้วก็วาร์ปมานะครับมาตัวเนี้ยเนี่ยครับอยู่หน้าปากทางเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็สร้างกดสร้างได้เลยครับกดสร้างรูนได้เลยก็จะมีให้เลือกครับ1 2 3ครับเราก็ต้องการอันไหนนะครับก็กดคลิกดูได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น attack นะครับ attack แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้พวกรูนนี้นะครับมันไม่ได้ติดถาวรนะครับลองอ่านดูนะครับก็คือ attack เนี่ยมันบวก140นะครับแต่โอกาสแค่ 1% นะครับก็จะประมาณนี้นะครับคือตีเท่าที่ผมเข้าใจนะครับน่าจะตีแต่ละทีนะครับอาจจะแบบติด damage เพิ่มเติมมาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับก็คือถ้าเกิดติดอันนี้มันก็จะแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ติดก็คือไม่ได้ผลของรูนชิ้นนี้นะครับอันนี้ถ้าผมเข้าใจถูกก็น่าจะใช่นะครับแต่ถ้าเกิด เข้าใจผิดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ชี้แจงไว้ให้เพื่อนๆได้นะครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณด้วยครับก็ถ้าเราจะเอารูนอันไหนนะครับก็ กดดูได้เลยครับนี่ก็จะเป็น sword นะครับมันก็จะมีอยู่2อันนะ sword ของ craft นะครับก็จะดูตามนี้เลยครับก็จะเป็นแบบ rune attack นะครับ1อันแล้วก็ รูน STR นะครับ 3 อันนะครับ แล้วก็ใช้หินอัปเกรดอีก 5 ก้อนครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ inbox เข้ามาถามผมนะครับ ผมก็ชี้แจงไปแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้นะครับไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ก็น่าจะได้ประโยชน์นิดๆนะครับ ก็ใครที่มีแบบประสบการณ์อะไรมาแชร์ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้เราอยู่รอดไปถึง patch อนาคต หรือว่า patch หลังๆ เพราะว่าไม่รู้คือ CEO เขาจะปรับอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะ ปรับมาแต่ละทีนี่คือขนลุกเลยครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน ไงวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ